สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้นะฮะเราจะลองเขียนโปรแกรมแบบ art ดูบ้างนะฮะเขียนโปรแกรมแบบศิลปะสวยๆนะครับ เราจะให้กดปุ่มนะครับ แล้วก็เกิด action อะไรบางอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมเปิดหน้าจอขึ้นมาของ Scratch ขึ้นมานะครับ ผมลบตัวละครที่มีออกไปก่อน นะครับ แล้วผมก็เลือกปุ่มกดนะครับ ลองเลือกปุ่มกดมาแล้วก็ค้นหานะฮะลองเลือกสิครับ มีปุ่มกดอยู่ตรงไหนบ้างเจอตรงนี้พอดีเลยนะฮะ แล้วก็เลือกปุ่มกดตรงนี้มานะครับ คราวนี้ผมต้องการให้พอ run โปรแกรมปั๊บปุ่มกดเนี่ยมาอยู่ตรงกลางครับ เพราะฉะนั้นการให้ปุ่มกดมาอยู่ตรงกลางก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เราก็มาตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราคลิก นะฮะ เมื่อเราคลิกให้ปุ่มกดไปอยู่ตรงกลาง นะครับ ก็ไป coordinate นะฮะ go to x y x เท่ากับ0 y เท่ากับ0ถูกนะฮะ <coughs> x เท่ากับ0 y เท่ากับ0นะพอเราคลิกปั๊บนี่ฮะจะไปอยู่ตรงกลางทันที นะฮะคราวนี้พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ผมต้องการให้ปุ่มกดเนี่ยนะครับทำแบบ art ครับ สีเปลี่ยนไป นะฮะเราก็ใช้ถ้าเราเอาคำสั่งนี้มานะครับคำสั่งเกี่ยวกับการเปลี่ยนสี นะฮะอยู่ในเกี่ยวกับ <coughs> costume เนี่ยพวกรูปร่างนะฮะก็ change สีนะครับ change color ครับ ถ้าผมลองคลิกตรงนี้นะฮะลองคลิกทีนึงสีก็เปลี่ยนไปนะฮะคลิกทีนึงสีก็เปลี่ยนไป นะฮะคราวนี้เราจะให้สีนะครับมันเปลี่ยนไปครั้งละ 3 สมมตินะฮะและเอาคำสั่งวนลูปไปใส่ครับ เอาวนลูปแบบวนซ้ำตลอดเวลาเลยครับใส่เข้าไป นะฮะคราวนี้ดูนะฮะไม่ว่า ปุ่มนี้จะอยู่ตรงไหนนะครับผมคลิกปั๊บต้องไปอยู่ตรงกลาง นะฮะแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอเคนะครับคราวนี้ผมต้องการให้เมื่อเอาเมาส์มาคลิกที่ปุ่มแล้วปุ่มนี้หายไปก็ไม่ใช่เรื่องยาก เอาเมาส์มาคลิกที่ปุ่ม ก็ต้องเลือกเหตุการณ์นะครับเมื่อคลิกที่ sprite หรือ Object นะฮะเอาตรงนี้มาวางเลยครับเหตุการณ์นะครับเมื่อคลิกที่ sprite นะครับให้หายก็ไม่ใช่เรื่องยากก็คือให้ตัวนี้นะครับมันซ่อน นะฮะให้มันซ่อนไม่ใช่เรื่องยากเลยก็มาเลือกคำสั่งตรงนี้ครับ ซ่อนเอาไว้ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นผมลองรันใหม่ครับ เริ่มต้นรันปั๊บเป็นอย่างนี้ปั๊บเอาเมาส์มาคลิกปั๊บหายไปเลย นะแต่พอผมเริ่มรันใหม่ครับมันก็หายไปนะฮะเพราะอะไรครับเพราะเมื่อกี้เราคลิกตรงนี้แล้วมันหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มรันโปรแกรมเราควรให้ปุ่มนั้นเนี่ยมาโชว์ ก็เลือกตรงนี้ครับเอาโชว์ไปวาง นะฮะ go to x y แล้วโชว์ลองดูนะฮะผมคลิกปั๊บนี่ฮะโชว์คลิกปั๊บ คลิกปั๊บ โชว์เอามาไปคลิกตรงนี้ปั๊บหายนะฮะคราวนี้ ตัวอย่างนี้นะครับ ผมต้องการให้คลิกปุ่มกด นะครับ พอไปคลิกปุ่มกดปั๊บโชว์ภาพอะไรแปลกๆขึ้นมานะฮะ เช่นมี action อะไรบางอย่างขึ้นมานะครับ ผมก็ต้องเขียนโปรแกรมนะครับ ไปให้กับฉากด้วย ถ้าเรามาดู stage ตอนนี้นะครับ เป็นฉากว่างๆนะฮะ ผมลองเลือกฉากนะฮะ หรือว่าผมจะทำเกี่ยวกับ Happy Birthday แล้วกันนะฮะนะเลือกฉากเกี่ยวกับปาร์ตี้ นะผมพิมพ์ตรงนี้นะครับ ค้นหาปาร์ตี้ นะฮะเกิดตัวนี้มาแล้วฮะ นะครับนั้นมีฉากตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ถ้าผมบอกว่า เริ่มต้น run โปรแกรมนะครับเริ่มต้น run โปรแกรมให้ฉากนี้ยังไม่โผล่ขึ้นมา ก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะฉะนั้นถ้าผมมาคลิกที่ stage ตัวนี้ที่เวทีนะฮะหรือฉากนะครับ มาดู costume นะฮะมี 2 อันครับ อันแรกครับเป็น backdrop 1นะฮะ backdrop ธรรมดาไม่มีอะไรเลย อัน 2 คือฉากที่เราเลือกขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเขียนโค้ดให้กับฉากด้วยครับ นะฮะเพราะฉะนั้นในการเขียนโค้ดให้กับฉากก็บอกว่าถ้าเราเริ่มคลิกนะฮะถ้าเราเริ่มคลิกให้ run โปรแกรม นะครับ ให้ฉากนะครับ แสดงครับ นะสวิตช์นะครับ ไปแสดงฉากตัวนี้ครับ สวิตช์นะครับ backdrop นะครับ ไปเลือก backdrop 1นะคือ backdrop 1คือตัวนี้ครับ นะฮะนี่ครับ backdrop 1โอเคนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเมาส์ไปกดตรงนี้นะครับ ให้โชว์ฉากปาร์ตี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนโค้ดให้กับปุ่มกดครับ หรือตัว sprite บอกว่าถ้าเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้นะครับ นอกจากจะซ่อนไปแล้วนะครับ ให้สื่อสารข้อมูลไปยังส่วนอื่นๆของโปรแกรมด้วย การสื่อสารข้อมูลก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็เอาการกระจายข่าวมานะฮะ broadcast ไปครับเนี่ยฮะ broadcast ไป นะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะให้ส่ง broadcast ไป เอา message ที่ส่งไปครับ เป็นคำว่า go ก็ได้ go เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ มันจะซ่อนปุ่มกด แล้วมันก็ส่งคำว่า go ออกไป จากนั้นเราก็ไปเขียนโค้ดให้กับ เวทีหรือฉากครับ นะบอกว่าเนี่ยนะฮะถ้าได้รับ go นี่นะครับ ถ้าได้รับคำสั่ง go นะถ้าได้รับ message ว่า go นะครับ ก็ให้สวิตช์โชว์ออกมาเลยครับ โชว์ฉากปาร์ตี้ โอเคนะครับลอง run โปรแกรมดูนะฮะ ผมมาตรงนี้ปั๊บ ลอง run โปรแกรมดู ปั๊บเป็นรูปแบบนี้แล้วเอาเมาส์ไปคลิกปั๊บ นี่ฉากโผล่ขึ้นมาทันทีเลย นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆครับ เอาเมาส์ไปคลิกปั๊บฉากโผล่นะฮะพอฉากโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมอยากให้เป็นอย่างนี้ครับ พอโผล่ขึ้นมาปั๊บมีเค้กเคลื่อนที่มาด้วย นะฮะการที่จะให้มีเค้กเคลื่อนที่มานะครับก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่ง นะฮะผมให้ตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นเค้กนะฮะนะผมอาจจะพิมพ์ค้นหานะฮะว่ามีเค้กไหมลองดูสิครับ <coughs> มีเค้กตรงนี้มาด้วยครับ เค้กตรงนี้ถ้าดูนะฮะ ก็มี costume อยู่2 costume เทียนดับกับเทียนเปิด นะฮะเพราะฉะนั้นผมจำเป็นจะต้องเขียนโค้ดให้กับเค้กด้วยนะฮะ ถ้าเขียนโค้ดให้กับเค้กครับ <coughs> sprite อยู่ตรงนี้ตัวละครอยู่นี้นะฮะเค้กก็จะโผล่ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้า เราเริ่มคลิก run โปรแกรมให้เค้กซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ละ นะซ่อนอยู่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะฮะผมก็เอาคำสั่งนี้ไปวางครับ นะฮะเมื่อคลิกเมื่อเริ่ม run โปรแกรม นะครับ ให้เค้กนะครับ ให้ซ่อนเค้กแล้วกัน นะเมื่อเริ่ม run โปรแกรมครับให้เค้กนี้นะครับซ่อนครับ ซ่อน นะพอซ่อนลงไปปั๊บแล้วให้กลายเป็นเทียนดับครับ เทียนดับเป็นแบบไหนครับเรากลับดูที่ costume ครับ นี่เทียนดับนะฮะก็คือ ตัว เทียนดับก็คือว่า costume B นะครับเพราะนั้นผมให้เทียนดับไม่ใช่เรื่องยากครับก็บอกว่าพอซ่อนเค้กนะฮะแล้วก็ switch costume ไปก่อนนะฮะ switch costume ไปที่เทียนดับ นะฮะ จริงๆแล้วถ้าซ่อนแล้วเราก็มองไม่เห็นนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะเราลองกลับไปนะฮะ switch costume นะครับ ไปที่เทียนดับแล้วกันไปที่ A สมมตินะฮะเดี๋ยวถ้าผิดเดี๋ยวเราแก้ไขได้ นะฮะคราวนี้ พอเค้กนี้ครับ ได้รับคำสั่ง go นะฮะได้รับ message go ดูนะฮะ message นี่คืออะไรครับ message นี้นะครับถ้าเราไปคลิกปุ่มนะครับก็จะส่ง message go ไป message go พอฉากได้ message go โชว์ฉากลูกโป่งขึ้นมา พอเค้กได้ message go ครับ ก็ให้เค้กนี้นะครับไปอยู่มุมไหนสักมุมหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมให้เค้กเคลื่อนที่ไปนะฮะก็ให้เค้กนี้นะครับไปอยู่ในตำแหน่งนะฮะ go to ไปอยู่ตำแหน่งไกลๆก่อนออกไปอยู่ไกลๆนะฮะ นะ x เท่ากับลบ300 เนี่ย x เท่ากับลบ300 y เท่ากับลบ100ไปอยู่ไกลๆก่อนครับลบ100นะฮะจากนั้นครับ เมื่อได้รับ message go ให้โชว์เค้กขึ้นมา ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ นะเอาบล็อกคำสั่งโชว์ไปวาง นะฮะพอโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับผมจะให้เค้กนะฮะ ค่อยๆลอยมาครับ นะฮะลอยมาเคลื่อนที่มาอยู่บริเวณนี้บริเวณตรงกลางถ้าบริเวณตรงกลาง x เป็น0ครับให้เคลื่อนที่แบบปิวมาก็ได้ครับ นะถ้าเคลื่อนที่แบบปิวมาคือตัวนี้เลยครับ นะปิวมาครับเคลื่อนที่แบบปิวมาเลย นะฮะ ทุกๆ1วินาทีนะครับไปที่ x เท่ากับ0นะตรงกลาง x เท่ากับ0นะครับแล้ว y ก็คือว่าลงมาข้างล่างหน่อย y ก็เป็นลบครับอันนี้เป็นลบ100โอเคนะครับลองดูสิครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะผมเริ่มต้นรันโปรแกรมใหม่ ปุ๊บเป็นปุ่มดูนะฮะตอนนี้พอเรากดตรงนี้ปั๊บก็จะส่ง message ออกไปแล้วโชว์ไปที่ฉากนะฮะแล้วก็โชว์ไปที่อะไรครับตัวละครที่เป็นเค้กดูนะฮะปุ๊บ เค้กลอยมาแล้ว นะฮะคราวนี้ถ้าเค้กลอยมาให้มีเพลงด้วยก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ นะเค้กค่อยๆลอยมานะครับนี้จุดไฟมาเรียบร้อยเลยนะแล้วมีเพลงด้วยก็ไม่ใช่เรื่องยากครับผมก็เอาคำสั่งลูปไปวาง นะคำสั่งลูปวนซ้ำนะครับและคำสั่งลูปวนซ้ำนี้นะครับ ส่งเสียงครับ นะเสียงนี้นะฮะมันจะดังตึ๊กตึ๊กนะฮะ นะส่งเสียงไปนะฮะ ลองดูนะครับรันมาเกิดอะไรขึ้น ปุ๊บเป็นปุ่มนี้Happy Birthday ก็โผล่มาตรงนี้แล้ว นะฮะวนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้นะฮะจะเห็นว่า เราจะลองสร้าง art สวยๆนะครับอาจจะเป็น การ์ดวันเกิดหรือโปรแกรมวันเกิดก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครหลักอยู่คือตัวนี้ครับปุ่มกดนะฮะถ้าเรากดปุ่มกดเมื่อไรปั๊บก็มีการกระจายข่าวออกไปพอมีการกระจายข่าวออกไปก็มี2ส่วนครับมีฉากกับตัวละครอีกตัวละครหนึ่งก็ได้รับข่าวสารนั้นคือโกนะฮะเพราะนั้นจะเห็นว่าในการเขียนโปรแกรมไม่ใช่เรื่องยากครับเราดีไซน์ระบบของเราขึ้นมาก่อนและเราก็เขียนโค้ดให้กับ Object แต่ละตัวนะครับหรืองานแต่ละงานและให้โปรแกรมทั้งหมดนะครับทำงานร่วมกันไป นะอยากให้ทุกท่านมาพัฒนาต่อนะฮะ พอคลิกโปรแกรมคลิกไปที่ปุ่มนะผมเริ่มใหม่นะฮะคลิกไปที่ปุ่มปั๊บ เค้กเคลื่อนที่มาแล้วมีเพลงครับให้ขึ้นคำว่า Happy Birthday ตรงนี้ออกมาด้วยครับ เพลงจบแล้วขึ้นคำว่า Happy Birthday จะทำยังไงลองทำดูนะครับไม่ยากครับ